Capitalism: Better business for good life.
Bon Appétit ธุรกิจรอบครัว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัว EP ที่ 52 ค่ะ คุณผู้ฟัง รายการของเราก็เดินทางมาจนถึง EP นี้ EP ที่ 52 แน่นอนว่าเป็น EP ที่สำคัญนะคะ แล้วก็มีความพิเศษต่อพวกเราทีมงานทุกคน แล้วก็ต่อตัวเชอรี่เองด้วยนะคะสำหรับรายการ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัว เพราะนั่นหมายความว่าเราได้อยู่กับคุณผู้ฟังมาทั้งหมด 1 ปีเต็มๆแล้วค่ะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นวันนี้ใน EP ที่ 52 ของรายการ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัว เราก็เลยคิดว่าเราจะมาทำอะไรที่มันพิเศษไปจากเดิมสักนิดหน่อยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยตัวลี่เองก็จะเอาเคสธุรกิจอาหารการตลาดรอบๆโลกนะคะมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังหรือไม่ก็เราก็อาจจะเชิญแขกรับเชิญที่อยู่ในแวดวงธุรกิจอาหารมานั่งพูดคุยกัน แต่เนื่องจากวันนี้อย่างที่ลี่บอกว่าเป็นปีที่เป็น EP ที่สำคัญนะคะ แล้วก็พิเศษสำหรับพวกเราทุกคนลี่ก็เลยรู้สึกว่าเรามานั่งคุยกันดีกว่าไหมคะว่าใน1ปีที่ผ่านมาของ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวเนี่ยมีอะไรบ้างมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นหลังม่านหลังฉากหลังไมค์ตรงนี้บ้างที่คุณผู้ฟังอาจจะยังไม่ได้สัมผัสนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังฟังโดย เรื่องที่วันนี้ชีจะเล่าก็จะเป็นจริงๆมันเป็นเรื่องเล่าจากคำถามนะคะที่น้องๆทีมงานเขาก็ช่วยกัน list ขึ้นมาว่ามีอะไรบ้างที่เป็นที่สุดของรายการ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวตลอด1ปีที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ฟังเริ่มจากคำถามแรกเลยค่ะที่ทีมงานเขา list มาแล้วอยากให้เชอรี่ตอบเนาะเพราะว่าแน่นอนเนื่องจากเป็น host ก็เลยต้องรับผิดชอบในการตอบคำถามพวกนี้นะคะก็เขาก็ถามมาว่าตอนที่ตัวลี่เองเล่าแล้วใน Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวเนี่ยเรารู้สึกว่าเป็นการตลาดที่ยอดเยี่ยมที่สุดจริงๆรายการของเราเนี่ยเนื่องจากเราก็ทอล์กแล้วก็พูดส่วนใหญ่เรื่องราวที่พูดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการตลาดอาหารอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นจริงๆแต่ถ้าจะให้เลือกในแบบ เลือกEP ที่รู้สึกว่าการตลาดยอดเยี่ยมที่สุดยากเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าให้ลี่ต้องเลือกลี่คิดว่าส่วนตัวลี่เองก็คงจะเลือกถ้าคุณผู้ฟังยังพอจะจำได้นะคะมันจะมีตอนหนึ่งที่ลี่เล่าเรื่องซูชิโร่ของไต้หวันเนาะแบรนด์ซูชิสัญชาติญี่ปุ่นแต่ว่าไปเปิดที่ไต้หวันนะคะซูชิโร่ที่ไต้หวันตอนนั้นเนี่ยเขาก็ทำแคมเปญการตลาดดึงดูดคนนะคะให้มาเข้าร้านโดยที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณมีชื่อที่พ้องเสียงกับคำว่าแซลมอนเนี่ยคุณก็จะได้รับส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ว่าไปก็ปรากฏว่ามีชายคนนึง ไปเปลี่ยนชื่อตัวเองเลยเป็นแบบแซลมอนแล้วก็เนื่องจากที่ไต้หวันก็มีโควต้าว่าจะเปลี่ยนชื่อได้ไม่เกินกี่ครั้งกี่ครั้งแล้วชายคนนี้ก็หมดโควต้านั้นพอดีเอาเป็นว่าเคสนี้ลี่รู้สึกว่าซูชิโร่ไต้หวันเนี่ยก็สามารถทำแคมเปญการตลาดที่แบบประสบความสำเร็จแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆเพราะว่าเป็นที่พูดถึงเป็นไวรัลอย่างน้อยๆก็ในรายการของเรานะคะ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวในประเทศไทยเราก็เอามาเล่าแล้วก็ยังเล่าอีกนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ลี่ว่า ก็เป็นการตลาดอันนึงที่ครีเอทีฟมากๆแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆนะคะส่วนอีก EP นึงที่ลี่รู้สึกว่าส่วนตัวลี่เองเนี่ยเป็น EP ที่ เอาอาหารมาทำการตลาดได้ยอดเยี่ยมที่สุดจริงๆไม่ใช่ EP ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจร้านอาหารแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งนะคะแต่ว่าเป็น EP ที่เชอรี่เล่าเรื่องติ่มซำที่ฮ่องกงนะคุณผู้ฟังยังพอจะจำได้นะคะช่วงที่ ไวรัสโควิด -19 ระบาดหนักๆแล้วรัฐบาลฮ่องกงเนี่ยเขาก็คิดแคมเปญขึ้นมาว่าโอเคเขาจะแจกเงินรางวัลแจกบ้านแจกสิ่งของต่างๆมากมายเพื่อที่จะจูงใจให้คนเนี่ย มาฉีดวัคซีนเนาะป้องกันโควิด -19 แต่จนแล้วจนรอดสุดท้ายแล้วมันก็พิสูจแล้วว่า แคมเปญที่ได้ผลที่สุดก็คือเป็นการแบนให้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ฉีดวัคซีนคุณไม่สามารถเข้าร้านติ่มซำได้นะในฮ่องกงก็เป็นการพิสูจอย่างหนึ่งนะคะว่าอาหารก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นต่อชีวิตของคนจริงๆเพราะว่าหลังจากมีแคมเปญนั้นออกไปก็ปรากฏว่า ยอดของผู้ที่ walk in เข้ามาฉีดวัคซีนก็สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยตรงเนี้ยลี่คิดว่าเป็นแบบแคมเปญการตลาดที่ยอดเยี่ยมที่สุดอีกอันนึงค่ะสำหรับตัวลี่เองนะ ส่วนข้อ2เนาะเขาก็บอกว่าไหน อยากให้ลี่ลองเลือก EP ที่รู้สึกว่าเล่าแล้วเอาเรื่องราวมาเล่าแล้วเนี่ยเป็น EP ที่รักโลกที่สุดมีศีลธรรมที่สุดเป็นคนดีที่หนึ่งนะคะ หลายๆตอนที่เล่าหรือว่าหลายตอนที่สัมภาษณ์นะคะก็ทุกตอนที่สัมภาษณ์เลยดีกว่ารู้สึกว่าก็สัมภาษณ์ ทุกธุรกิจที่มาสัมภาษณ์ลี่ก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นคนดีกันนะแล้วก็ รักโลกมีศีลธรรมอะไรจริงๆก็มีหลายตอนเลยแต่ว่าจริงๆให้ต้องเลือกจริงๆนะคุณผู้ฟังลี่ขอเลือก2ตอนนี้ค่ะตอนแรกก็คือตอนของมิไรโชกุโดะนะคะถ้าคุณผู้ฟังพอจะจำได้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับร้านอาหารในญี่ปุ่นที่สามารถให้คน ใครก็ได้เข้ามานั่งทานข้าวแล้วก็จ่ายค่าอาหารเนี่ยเป็นเงินก็ได้นะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเงินคุณก็สามารถ walk in เข้ามาทานอาหารได้แล้วก็จ่ายเป็นเวลาแทนคุณก็อาจจะทำงานเล็กๆน้อยๆล้างจานจัดโต๊ะเตรียมอาหารรับลูกค้า อะไรก็ได้นะคะก็คือสามารถคือเหมือนกับจุดประสงค์ของร้านนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาทำร้านอาหารเพื่อที่อยากจะให้คนแบบ enjoy อาหารที่ดี enjoy อาหารที่อร่อย สนับสนุนความเท่าเทียมกันนะคะก็คือทุกคนถ้าเกิดคุณไม่มีเงินคุณก็มีเวลา ถึงแม้คุณไม่มีเงินคุณก็สามารถ enjoy กับอาหารที่อร่อยๆได้อะไรเงี้ยนะลี่ก็รู้สึกว่าอันเนี้ยก็เป็นร้านที่น่าประทับใจนะคะร้านหนึ่งส่วน อีกร้านนึงขอเลือกอีกร้านนึงค่ะที่รู้สึกว่าเป็นร้านที่ สำหรับตัวลี่เองก็เป็นร้านที่มีศีลธรรมดีเป็นคนดีที่หนึ่งนะคะ ชื่อร้านคาเฟ่จอยเยอร์ค่ะคุณฟังจำได้ไหมเป็นคาเฟ่ที่อยู่ที่ฝรั่งเศสที่เขาจะว่าจ้างคนที่มีพัฒนาการทางสติปัญญาช้ากว่าคนอื่นนะคะ คือโดยส่วนตัวแล้วที่ลี่ได้มีโอกาสได้แบบผูกพันแล้วก็ใกล้ชิดกับคนที่เขาอาจจะมีพัฒนาการทางด้านสติปัญญาช้ากว่าคนอื่นเนี่ยตอนที่เล่าตอนนี้เองเนี่ย ลี่เองก็มีความรู้สึก อินมากๆกับตอนนี้ตอนที่หยิบมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังนะคะก็ ตอนที่ ไปรีเสิร์ชข้อมูลเกี่ยวกับคาเฟ่เจเยออันเนี้ยเราก็ได้อ่านเรื่องราวแล้วก็ไปแบบค้นคว้าหาข้อมูลมาเพื่อที่จะมา เสนอน้องๆทีมงานเนาะแล้วก็เล่า ตัวเองก็ยังคิดอยู่เลยว่า คืออินอะ <laughs> เป็นอีกตอนที่อินมากเพราะว่า รู้สึกว่านี่สิคือสิ่งที่โลกใบนี้ต้องการนะคะก็คือความที่แบบความที่ทุกคนเนี่ยจะได้โอกาสที่เท่าเทียมกันในสังคมจริงๆนะคะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่แบบมีพัฒนาการทางสติปัญญาช้ากว่าคนอื่นเป็นออทิสติกเป็นดาวน์ซินโดรมแต่ว่าร้านอาหารแห่งนี้เนี่ยก็ยังมองเห็นพวกเขาแล้วก็ให้โอกาสพวกเขาได้ทำงานให้โอกาสพวกเขาได้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ตัวลี่เองก็ เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าจะต้องเลือกว่าใน EP ไหนก็ตามที่เราส่วนตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าเป็น EP ที่รักโลกที่สุด เป็นคนดีที่หนึ่งก็ลี่คิดว่ายังไงเราก็จะต้องเมนชั่นหรือว่าพูดถึง EP นี้นะคะ อาจจะตัดอารมณ์นิดหน่อยก็เขาบอกว่าคำถามต่อไปอยากจะให้ลี่พูดถึงตอนที่รู้สึกว่าแบบได้เหรอที่สุดนะคะ ได้เหรอที่สุดส่วนตัวลี่ให้ แมคโดนัลด์ที่รัสเซียค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังจำได้ก็คือตอนนี้มีสงครามยูเครนรัสเซียก็ หลายๆกิจการเนาะหลายๆกิจการอาหารเนี่ยก็ถอยหลังกลับประเทศไปนะคือปิดกิจการที่รัสเซียนั่นแหละปิดเลยปิดสาขาทั้งหมดนะคะหนึ่งในกิจการที่ปิดไปก็คือแมคโดนัลด์ที่รัสเซียนะคะแล้วก็ปรากฏว่ามีการซื้อขายกิจการกันเกิดขึ้นนะคะก็คือซื้อ สิทธิ์ตรงนั้นที่จะทำแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็ทำร้านฟาสต์ฟู้ดแล้วก็สวมเลยแล้วก็เปิดเลยแม้แต่ซองซอสมะเขือเทศเนี่ยก็ยังใช้ซองซอสมะเขือเทศของแมคโดนัลด์แล้วก็แบบใช้ปากกาขีดค่าเอานะคะก็คือก็มีความรู้สึกตอนที่เล่าไปแล้วก็ research ไปก็รู้สึกว่าได้หรออะไรเงี้ยแต่มันก็ได้จริงๆนะคะก็ยังขายกันอยู่นะแมคโดนัลด์ที่รัสเซียก็เป็นอีกตอนนึงที่รู้สึกว่า น่าสนใจดีแล้วก็สนุกนะคะก็ที่มาเล่าให้ฟังกันนะเนาะ ต่อมาก็จะเป็นคำถามที่น้องๆให้มาเกี่ยวกับการสัมภาษณ์แล้วนะคะการสัมภาษณ์ EP ที่ลี่สัมภาษณ์แขกรับเชิญทุกคนที่ผ่านมาเนี่ยก็ลี่ต้องบอกเลยว่า ตอนที่ไปติดต่อแขกรับเชิญเนาะทำสคริปต์คำถามเราจะต้องไปรีเสิร์ชว่าแขกรับเชิญแต่ละคนเนี่ยเขาเคยคุยกับใครมาบ้างแล้วเขาคุยอะไรกันมาแล้วบ้างนะเพื่อที่ว่าตอนที่เราถามเนี่ยเราจะได้ไม่ถาม ให้เขารู้สึกว่า เอ๊ะคำถามที่เขาตอบไปแล้ว เรา เราก็ต้องแบบ ไปทำการบ้านมาอย่างเยอะค่ะก็ลี่จะบอกว่าตอนที่สัมภาษณ์แขกรับเชิญในรายการ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวค่ะแล้วก็จะรู้สึกว่าทุกคนมี story ที่น่าสนใจนะคะแล้วก็ อย่างที่ทุกคนทราบค่ะก็แต่ละคนที่เราเชิญมาก็ประสบความสำเร็จนะคะในวงการธุรกิจอาหาร เพราะฉะนั้นเอง น้องๆทีมงานก็บอกว่าอยากให้เชอรี่แชร์ คำถามต่อไปนี้ที่น้องๆเขาอยากรู้แล้วก็สงสัยนะคะแล้วก็เชื่อว่าอาจจะแบบเป็นเรื่อง story สนุกๆที่คุณผู้ฟังอาจจะแบบอยากรู้ด้วยนะคะอย่างเช่น สัมภาษณ์ที่ยาวที่สุดคือ EP ไหนนะคะ จริงๆทุก EP ที่ออกไปเนี่ย มันก็จะมีการตัดทอนบางส่วนบ้างนะเพื่อให้ความมันกระชับขึ้นเพื่อให้พอดแคสต์มันไม่ยาวจนเกินไปให้มันแบบได้ใจความที่สุดนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสัมภาษณ์ที่ยาวที่สุดในรายการ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวที่ลี่สัมภาษณ์คนมานะก็ต้องยกให้คุณคนนี้เลยค่ะคุณแต่ง After Yum ค่ะคุณผู้ฟัง คุณแต่ง After Yum เนี่ยเป็น EP ที่สัมภาษณ์นานที่สุดยาวที่สุด เวลาที่เราใช้ในห้องอัดนี้จริงๆนะคะในห้องเนี่ยตรงนี้ที่คุณแต่งมานั่งข้างๆลี่เนี่ยประมาณถ้าลี่จำไม่ผิดประมาณ2ชั่วโมง2ชั่วโมงนี่เป็นเวลาที่นานมากนะคุณผู้ฟังนานมากๆคุยกัน นาน non stop ไม่มีช่องว่างไม่มี dead air เลยค่ะ2ชั่วโมง2ชั่วโมงที่คุณผู้ฟังอาจจะคิดว่ามันนานแล้วแต่จริงๆมันนานกว่านั้นนะคะเพราะว่าก่อนที่เราจะมานั่งคุยกันในห้องอัด2ชั่วโมงก็คือเราก็อยู่ข้างนอก นอกห้องอัดนะนอกสตูดิโอแล้วก็นั่งคุยกันมาก่อน warm กันมาคุณแต่งก็เป็นคนน่ารักมากคุยเก่งมาก friendly มากอันนั้นเป็น เทปที่คุณผู้ฟังเห็นนะเป็นครั้งแรกที่ตัวลี่เองก็เจอคุณแต่งคือไม่เคยเจอคุณแต่งมาก่อน วันนั้นเป็นวันแรกที่เจอกันนะคะก็แต่ปรากฏคุณแต่งเป็น friendly มากก็คุยกันนอกสตูดิโอประมาณ เกือบชั่วโมงค่ะ1ชั่วโมง เข้ามาคุยกันอีก2ชั่วโมงในสตูดิโอตรงนี้นะคะแล้วก็โอเคแยกย้ายกันกลับบ้านระหว่างทางกลับบ้านคุณแต่งตอนนั้นยังไม่มีสาขาที่กรุงเทพเนาะคุณแต่งเขาก็ต้องกลับบ้านที่พัทยาตัวเองก็กลับบ้านที่กรุงเทพนี่แหละคุณแต่งก็โทรมา ขอบคุณลี่ค่ะในระหว่างที่ขอบคุณก็คือคุยกันต่ออีกประมาณ1ชั่วโมงเท่ากับวันนั้นลี่คุยกับคุณแต่งประมาณ4ชั่วโมงนะคะคุณผู้ฟังก็ถือเป็นการสัมภาษณ์ที่ยาวที่สุดครั้งนึงแต่ก็สนุกแล้วก็ enjoy มากๆเลยคุณแต่งคุยเก่งมาก ต่อมาเขาบอกว่าอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องสัมภาษณ์ที่เซอร์ไพรส์ที่สุด โอเค สัมภาษณ์ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดของลี่เนี่ยลี่เลือกมา2ตอนเนี่ยคุณผู้ฟัง ตอนแรกคือสัมภาษณ์ที่ลี่สัมภาษณ์พี่การนะคะคุณการทองสมิธ สัมภาษณ์คุณการทองสมิธที่ลี่บอกว่าเป็นสัมภาษณ์ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดเนื่องมาจากว่าพี่การเนี่ยเป็นแขกรับเชิญคนแรกเลยนะคะของรายการ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวของเราคุณฟังต้องลองคิดตามเชอรี่นิดนึงว่าตอนนั้นน่ะรายการ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวของเรายังไม่เคย on air เลยแม้แต่ตอนเดียว คือทุกคนยังไม่รู้เลยว่ารายการนี้มันคืออะไรแบบ เอ๊ะช่วงนั้นถ้าลี่จำไม่ผิดรู้สึกจะเริ่มมีแบบแก๊ง call center แล้วนะคะก็ คือเรียกคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราไปเชิญใครเข้ามาเขาจะคิดว่าเราเป็นแก๊ง call center หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะคือเขาไม่มีใครรู้เลยค่ะว่ารายการนี้คืออะไรรูปแบบรายการมันจะเป็นยังไงการสัมภาษณ์จะเป็นยังไง mood and tone จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่า ลี่คือส่วนตัวเองลี่ก็รู้จักกับพี่การอยู่แล้วล่ะโอเคแต่ก็เราก็รู้สึกเกรงใจเหมือนเอ๊ะพี่การเขาจะมาไหมนะคะ จำได้ตอนนั้นก็โทรไปหาพี่การแล้วก็กำลังจะเล่าให้ฟังว่าคอนเซปต์รายการจะเป็นยังไงก็ โทรไปก็เล่าว่าฮัลโหลสวัสดีนะคะพี่การ ลี่จะเชิญพี่การมาสัมภาษณ์ในรายการใหม่หน่อยชื่อ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวอะไรเงี้ยกำลังจะเล่าคอนเซปต์ให้ฟังว่าคอนเซปต์รายการเป็นยังไงแต่ก็ยังไม่ทันจะเล่าพี่การก็บอกว่าเชอรี่ดูคิวเลยอะไรก็คือแบบ เซอร์ไพรส์หนึ่งก็คือรับปากเลย <laughs> ว่าโอเคมาเลยนะคะอันนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์แล้วก็ถ้าคุณฟังพอจำได้ EP นั้นเป็น EP ที่รู้สึกว่าน่าประทับใจมากๆ EP นึงเพราะว่า พี่การก็แชร์เรื่องราวหลายๆเรื่องที่ตัวลี่เองรู้สึกว่ามันก็เป็น deep talk มากๆนะคะสำหรับการทำธุรกิจก๋วยเตี๋ยวเรือการทำธุรกิจอาหารนะคะในมุมมองของพี่การเองนะ ส่วนอีก EP นึงที่รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ที่สุดของลี่เหมือนกันก็คือEP ที่เชอรี่สัมภาษณ์เฮียเหลาค่ะแสงชัยโภชนา EP นี้เนี่ยที่รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ที่สุดขอเล่าย้อนความนิดนึงนะคุณฟังรู้ไหมว่ากว่าลี่จะได้แบบสัมภาษณ์เฮียเหลาแสงชัยโภชนาตอนนั้นเป็น EP ที่เราสัญจรไปข้างนอกนะคะเพราะว่าเป็นคือ ตัวลี่เองเนี่ยอยู่ที่ทองหล่อเนาะก็ อาศัยอยู่ที่ทองหล่ออยู่แล้วก็คือโอเคเดินผ่านที่แสงชัยโภชนาหรือว่าไปกินแสงชัยโภชนาอยู่บ่อยๆเจอเฮียเหลาอยู่บ่อยๆนั่นแหละแต่ว่าก็ไปในฐานะลูกค้าเขาก็ อาจจะไม่ได้จำเราได้นะคะ จำได้ว่าตอนที่เกริ่นกับน้องทีมงานเกริ่นกับเบลนะคะบรรณาธิการบริหารของ Capital ว่าอยากจะสัมภาษณ์แสงชัยโภชนาก็ลุยไปเลยแล้วก็เดินไปจากคอนโดนั่นแหละก็เดินไปที่แสงชัยแล้วก็ กะว่าคือยังไงก็ต้องเจอเฮียเหลาอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเฮียเหลาเขาอยู่ที่ร้านทุกวันใช่ไหมคะ ปรากฏว่าวันนั้นไปก็ รู้สึกว่า เฮียเหลาจะแบบอารมณ์ไม่ค่อยดีอาจจะหงุดหงิดอะไรสักอย่างนึงที่จำไม่ได้แล้วเหมือนกับ จะยืนหงุดหงิดเรื่องอะไรสักอย่างอยู่นะคะเราก็รู้สึกว่าลาดเราไม่ดีแล้วอะกลับก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะเป็นอย่างนี้อยู่แบบ 2-3 ครั้งที่เลือกที่จะเดินคือไม่ได้เดินไปทุกวันติดต่อกันนะคะแต่ว่าไปอยู่ 2-3 ครั้งก็เหมือนกับว่าเหมือนเขาจะยุ่งเหมือนเขาจะหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีไม่เป็นไรอะไรเงี้ย จำได้ไปครั้งหนึ่งเจอคุณอ้อค่ะเป็นภรรยาของเฮียเหลา ก็เลยตัดสินใจก็เกริ่นกับคุณอ้อ ว่ามาจากรายการนี้นะ เป็นรายการพอดแคสต์นะคะอยากจะสัมภาษณ์เฮียเหลานะคุณอ้อก็บอกว่า อันนี้ต้องให้เฮียเหลาตัดสินใจเองนะแต่เดี๋ยวให้เบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้นะคะก็รีก็จดเบอร์คุณอ้อทิ้งไว้นะคะ ปรากฏว่าก็กลับบ้านมาแล้วก็โทรศัพท์วันรุ่งขึ้นโทรศัพท์ไปหาเฮียเหลา ก็ไม่รับสายนะคะ ก็เลยต้องตัดสินใจเดินไป คุณฟังรู้ไหมคือ scenario มันเดจาวูมาก คือลี่เดินไปเดินกลับอยู่อย่างนั้นหลายวันมากจนกว่าจะได้ คุยกับเฮียเหลาแบบตัวต่อตัว แล้วก็คือเราจะต้องหาจังหวะที่เขาแบบ อารมณ์ดีด้วยใช่ไหมคะ อารมณ์ดีแล้วก็ว่างด้วย แล้วก็สามารถคุยกับเราได้พร้อมคุยกับเรานะ ก็ต้องกะเวลาแบบดีมากๆ พอได้คุยกับเฮียเหลาตอนแรกเฮียเหลาเขาก็บอกว่าเขาอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างที่เห็นก็คือร้านเขายุ่งมาก busy ทุกวัน ถ้าจะให้มาสตูดิโอก็อาจจะไม่สะดวกรีบอกว่าจริงๆเราสามารถ มาหาเฮียเหลาที่ร้านได้นะเฮียเหลาก็โอ๊ยแต่ที่ร้านผมก็ยุ่งมาก คือมีการหว่านล้อมกันนานมากคุณผู้ฟังจนแบบ ลี่จำไม่ค่อยได้นะว่าตัวเองพูดอะไรไป แต่จำได้แค่ว่าความรู้สึกของลี่ตอนนั้นน่ะลี่คิดว่า ถ้าวันนี้เฮียเหลาไม่ say yes เนี่ยลี่จะพูดไปเรื่อยๆ <laughs> ลี่จะยืนพูดกับเฮียเหลาไปเรื่อยๆจนกว่าเฮียเหลาจะ say yes นะคะ แล้วก็จนสุดท้ายเฮียเหลาก็บอกว่า ได้ครับ คุณก็ไปดูวันมาแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามานัดวันกัน ก็จึงเป็น story เป็นที่มาของการสัมภาษณ์ในวันนั้นนะคะ ก็เป็นสัมภาษณ์ที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันที่แบบเซอร์ไพรส์ว่าได้สัมภาษณ์จริงๆด้วย เพราะว่าในระหว่าง conversation ที่ลี่ยืนคุยกับเฮียเหลาประมาณน่าจะประมาณ 10-15 นาทีเนี่ย คือจริงๆมันไม่ได้มีลาดเลาที่จะเห็นเลยว่าเฮียเหลาจะ say yes แต่ลี่อย่างที่ลี่บอกค่ะลี่ก็แค่คิดในใจว่า ถ้าเขาไม่ say yes ลี่จะไม่กลับ <laughs> ลี่จะยืนอยู่ ไปเรื่อยๆนะคะ จนเขา say yes ก็ถือเป็นเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งของรายการเป็นสัมภาษณ์ที่เซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งของรายการ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวสำหรับลี่นะคะ ต่อไป สัมภาษณ์ที่อิ่มที่สุด สัมภาษณ์ที่อิ่มที่สุด ลี่ให้ พี่เกษมจาก Copper Buffet ค่ะคุณผู้ฟัง เป็นสัมภาษณ์ที่อิ่มที่สุดเนี่ยจริงๆมันมี2นัยยะนะคะว่าอิ่มที่สุดอิ่มที่สุดที่1ก็คือหมายความว่าเป็นสัมภาษณ์ที่อิ่มแบบ พี่เกษมตอบคำถามได้โดยสมบูรณ์โดยบริบูรณ์ทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นคำถามคลาสสิกต่างๆว่าอยากจะทำร้านอาหารจะต้องทำยังไงบ้างจะเริ่มจากยังไงถ้าเกิดว่าพ่อครัวไม่มา ทีมงานครัวยกทีมกันลาออกเราจะทำยังไง คือตอบคำถามได้ทุกอย่างโดยบริบูรณ์อันนี้ก็คืออิ่มหนึ่งนะคะความหมายที่1อิ่มในความหมายที่2ก็คือ หลังกล้องนะคะก็มีพี่เกษมก็ชวนทีมงานทุกคนไปทานข้าวที่ Copper Buffet ก็อาจจะเป็นอิ่มที่2สำหรับ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวนะคะคืออิ่มทั้งสองนัยยะนะคะสำหรับเรา ขอสัมภาษณ์ที่อิ่มที่สุดอีก1 EP นะคะสำหรับตัวลี่เองโดยส่วนตัวลี่ให้ EP นี้คือค่ะคือ ปาเฮาเฉียนมี่ถ้าคุณผู้ฟังจำได้วันนั้นเนี่ยเรามีแขกรับเชิญน่าจะเยอะที่สุดแล้วล่ะในรายการเราตั้งแต่ทำรายการมาคือมีแขกรับเชิญทั้งหมด3คนนะคะอัดเข้ามาในเฟรมนี้3คนรวมลี่เองเป็น4คน ปาเฮาเถียนมี่เนี่ยเป็นร้านขนมอะเนาะตั้งอยู่ในเยาวราชเขาก็เล่าเรื่องราวต่างๆก็เป็นเรื่องราวเนี่ย ingredient ที่เอามาใช้นะมีกานาชัยนะมีอะไรอีกนะมีเกากี้นะที่เอามาทำเป็นส่วนหนึ่งของขนมนะคะเป็น ingredient หรือว่าเป็นส่วนผสมที่ local เยาวราชอะค่ะเป็นแบบ ชนพื้นเมืองไม่ชนพื้นเมืองเขาเรียกว่าอะไรอะชาวบ้านคนจีนแถวๆนั้นเขาจะใช้เนี่ยส่วนผสมเหล่านี้ต่างๆในชีวิตประจำวันนะเราก็เอามาทำเป็นเมนูอาหาร ที่ลี่รู้สึกว่าเป็น EP สัมภาษณ์แล้วอิ่มที่สุดอิ่มเอมที่สุดในใจลี่เนี่ยเพราะว่าตัวลี่เอง background ของลี่เองนะคะตอนเด็กๆลี่ก็อยู่ที่เยาวราชมาก่อนมีบ้านอาอีอยู่ที่เยาวราชเติบโตมาในซอยแปลงนามที่เยาวราชถัดจากซอยเท็กซัสที่ปาเฮาเถียนมี่เขาตั้งอยู่นะคะลี่ก็เลยรู้สึกว่าทุกอย่างที่ลี่ถามคำถามเข้าไปหรือทุกอย่างที่เขาพยายามจะเล่าบอกเล่าเรื่องราวมาที่ตัวลี่เองเนี่ย ส่วนตัวลี่รู้สึกมันก็เป็น EP ที่ fulfill ตัวลี่เหมือนกันเพราะว่าเราเหมือนกับเราอินกับชุมชนนั้นอยู่แล้วคือชุมชนเยาวราชเพราะเราเกิดแล้วก็โตที่นั่นอะไรเงี้ยนะคะก็รู้สึกเป็น EP ที่อิ่มเอมที่สุด EP นึงในส่วนตัวลี่นะจำได้เลยว่าตอนที่สัมภาษณ์ปาเฮาเถียนมี่ทั้งแขกรับเชิญทั้ง3คนเสร็จส่งแขกกลับไปเรียบร้อย ตอนที่เดินออกจากสตูดิโอลงลิฟต์ไปข้างล่างเนี่ย ลี่ลงลิฟต์ไปพร้อมกับเบลจิรเดชนะคะก็คือ บกบหบรรณาธิการของ Capital ลี่ก็ยังถามเบลอยู่ในคำถามที่แบบ ลี่ก็มานั่งคิดว่าเบลเขาน่าจะรู้สึกว่าลี่เป็นคนประหลาดมาก เพราะตอนนั้นลี่ก็ถามเบลว่าแบบ เบลเชื่อใน Destiny ไหมอะไรเงี้ยเบลเขาก็ทำหน้างงๆว่า Destiny ที่แปลว่าพรหมลิขิตนะครับ ลี่ก็บอกใช่ใช่ คือในความหมายของลี่ตอนนั้นน่ะคือลี่รู้สึกว่าแบบเชื่อไหมว่าแบบตัวลี่เองที่เกิดและโตที่เยาวราชวันหนึ่งจะต้องมานั่งสัมภาษณ์คนที่ทำกิจการ ที่อยู่ในเยาวราช แล้วก็แบบ มานั่งอยู่ตรงนี้คือมันต้องเป็นพอดีเป็นตัวลี่เองด้วยที่เกิดและโตในเยาวราชแล้วก็มานั่งคุยกับคนที่ เปิดร้านที่เยาวราชแล้วก็อินกับเรื่องราว story ทุกอย่างมันแบบช่างเป็นพรหมลิขิตอะค่ะก็เป็นอีก EP นึงที่รู้สึกว่าส่วนตัวลี่ก็รู้สึกว่านี้เป็น EP ที่อิ่มเอมที่สุด EP นึงสำหรับตัวลี่เองนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าอยากให้ลี่พูดถึง EP ที่สัมภาษณ์แล้วรู้สึกว่าตลกที่สุด ลำบากใจมากเลยคุณผู้ฟัง EP ที่ตลกที่สุด จริงๆมีทั้งหมดแบบ3ตอนด้วยกันนะคะถ้าให้ลี่คิดขึ้นมาได้คนแรกเนี่ยแน่นอนก็ คุณเบียร์นะคะน้ำพริกแคบหมูยายน้อยคนนี้คุณผู้ฟังเชื่อไหมว่าลี่รู้สึกว่าเขาแบบ คือตอนที่ลี่ถามคำถามคือเขาก็ตอบคำถามมาได้แบบมีสาระดีนะคะ แต่ตอนนั้นนะลี่ก่อนที่จะสัมภาษณ์คุณเบียร์เนี่ยลี่คิดว่าแบบ เอ๊ะ เขาจะยิงมุกอะไรหรือเปล่า คือสัมภาษณ์ไปลี่ก็คิดไปเขาจะยิงมุกอะไรไหมแล้วเราจะตามทันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็ไม่นะคะก็ คุยกันแบบ เชิงธุรกิจอย่างเดียวแล้วก็เป็นแต่รู้สึกได้เลยว่าคุณเบียร์เป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็ตลก มีความ เฮฮาในบรรยากาศตลอดนะคะส่วนคนที่สองแน่นอนก็คือคุณอิดนะคะ Freddie Curry คุณอิด Freddie Curry เนี่ยมีหลายหลายจังหวะที่ตอนคุยกันลี่รู้สึกว่า ฮะ ใช่เหรอ รู้สึกเป็น EP ที่รู้สึกมีคนแซวว่าแบบเฮ้ยเชอรี่กับคุณอิดนี่หัวเราะไปครึ่งตอนแล้วครึ่ง EP แล้วนะคะก็เป็น EP ที่ตลกที่สุด EP หนึ่งนะคะ อีกตอนสุดท้ายก็คือมอลโต้ค่ะนะคะคุณซีนมอลโต้ก็ตอนนั้นที่สัมภาษณ์ลี่ก็รู้สึกว่า โบ๊ะบะตลอดเลยอ่ะคนเนี้ยคืออารมณ์ดีแล้วก็โบ๊ะบะตลอดนะคะแต่ก็ในเรื่องราวที่เขาเล่าเรื่องราวธุรกิจถ้าคุณผู้ฟังได้ฟังก็น่าจะได้เห็นแล้วว่าอู้เป็นคนที่สู้มากๆคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ต่อไป เขาบอกว่าอยากให้ช่วยพูดถึงสัมภาษณ์ที่ตื่นเต้นที่สุดคุณผู้ฟังอยากเดาไหมว่าใครที่เคยสัมภาษณ์แล้วตื่นเต้นที่สุดจริงๆก็ น่าจะเดาไม่ยากนะคะ ความตื่นเต้นของการสัมภาษณ์คนเนี่ยจริงๆ ทุก EP คุณผู้ฟังเชื่อไหมหรือยังตื่นเต้นอยู่ทุก EP นะที่มานั่งตรงนี้แล้วก็สัมภาษณ์แขกรับเชิญเพราะว่าเราอยากจะให้บทสนทนามันออกมาแบบดีที่สุดนะคะคำว่าดีที่สุดโอเคมันอาจจะ abstract มากๆอยากจะให้บทสนทนามันออกมาแบบ คุณผู้ฟังได้ประโยชน์ที่สุดแล้วก็ feel good ที่สุดรู้สึกดีที่สุดเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยนะคะสัมภาษณ์ที่ตื่นเต้นที่สุดแต่ถ้าจะให้ยกตัวอย่างมาไม่ใช่ยกตัวอย่างสิให้เลือกเนี่ย บังโตค่ะคุณฟังก็คือบังโตบังตาลนะคะพี่โตพี่ตาลคุณโตคุณตาลที่ตื่นเต้นที่สุดเพราะว่าเราฟังเพลงเขามาตั้งแต่เด็กๆเนาะเราเห็นเขาในจอเราซื้อเทปของเขาเราเห็นเขาในรายการฮัลโหลวันหยุดอะไรเงี้ยมาตั้งแต่เด็กๆนะคะเราก็ ตื่นเต้นอะตอนติดต่อไปเนี่ย ตอนที่ลี่ติดต่อไปจริงๆแขกรับเชิญทุกคนเนี่ยตอนที่ติดต่อไปลี่ได้คุยกับเจ้าตัวเองก่อนในโทรศัพท์นะคะก่อนที่จะมาเจอหน้ากันยกเว้นบังโตบังตาลลี่ไม่เคยได้คุยเพราะว่าลี่คุยกับเลขาของบังโตบังตาลนะคะก็ แต่ไม่ใช่คุณคิงนะคะก็คุยกับเลขาของบังโตบังตาลก่อน ไม่ใช่เลขาแล้วผู้ช่วยบังโตบังตาลนะคะเพราะฉะนั้นวันที่สัมภาษณ์กับบังโตบังตาลเนี่ยเป็น วันแรกที่เราได้เจอกันนะคะตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ยมีความเป็นแบบ เขาจะมีความเป็นร็อกสตาร์หรือแบบเป็นซูเปอร์สตาร์มาก่อนอะไรเงี้ยนะคะก็ตื่นเต้นรู้สึกว่าจะเข้มไหม เราจะถามคำถามอะไรที่ มันแบบ เอ๊ะจะฟังดูไม่เข้าท่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นมากๆมากๆมากๆค่ะในวันนั้นนะคะแต่ก็อย่างที่เห็นก็ลี่คิดว่ามันก็ ออกมาได้ น่าจะดีนะน่าจะโอเคนะคะ คำถามสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าอยากให้ลี่พูดถึงสัมภาษณ์ที่ ตัวลี่เองรู้สึกว่าสัมภาษณ์แล้ว inspire ที่สุดนะคะหรือว่ารู้สึกว่ามันแบบ ส่งแรงบันดาลใจได้มากที่สุด อันนี้ลี่ขอเลือกเป็น ตอนที่ลี่สัมภาษณ์พี่ปลา iBerry นะคะ พี่ปลา iBerry เนี่ย ส่วนตัวลี่เองกับพี่ปลาเนี่ยอยากจะบอกคุณผู้ฟังว่าจริงๆเรา ก่อนที่ลี่จะมานั่งสัมภาษณ์พี่ปลาในรายการนะจริงๆเราไม่เคยน่าจะไม่เคยเจอตัวจริงกันมาก่อนแต่ว่ารู้จักกัน ผ่านสื่อต่างๆลี่รู้จักพี่ปลาพี่ปลาก็รู้จักกับลี่นานแล้วนะคะก็แต่ว่าไม่เคยเจอตัวจริงกันนะคะวันนั้นก็เป็นครั้งแรกที่ได้เจอตัวเป็นๆกันก็ หลังจากที่ได้คุยได้สัมภาษณ์ในวันนั้นถ้าคุณฟังได้ recall แล้วก็ recap นะคะกลับไปฟังก็ จะได้เห็นว่าลี่รู้สึกว่า พี่ปลาเป็นคนที่ ให้เครดิตคนอื่นสูงมากๆแล้วก็ เป็นคนที่ humble มากๆนะคะตอนที่สัมภาษณ์แล้วก็ตัวตนจริงๆแกด้วยรู้สึกว่าเป็นคนที่ humble มาก สิ่งที่ inspire ลี่ที่สุดเรื่องนึงเนี่ยน่าจะเป็นความที่จำได้เลยตอนที่สัมภาษณ์พี่ปลาเนี่ยคำถามท้ายๆที่ลี่สัมภาษณ์พี่ปลาลี่ถามพี่ปลาถึงบทบาทของความเป็นแม่แล้วก็การเป็นนักธุรกิจหญิงนะคะก็คือการเป็นเจ้าของกิจการร้านอาหาร ในเครือ iBerry หลายๆโอ้ยหลายแบรนด์หลายสาขาอะไรเงี้ยนะคะว่าพี่ปลาทำยังไงบ้างแบ่งเวลายังไงนะคะอาจจะมีความตรงนี้บางอันที่รู้สึกว่าเราก็ลิงก์กันอยู่นะคือเป็นความมีความเป็นแม่ด้วยเนาะแล้วก็ ทำงานหลายๆอย่างเหมือนกันอะไรเงี้ยนะคะก็เลย ตอนที่พี่ปลาตอบมาเนี่ยลี่ยังจำได้เลยรู้สึกว่า แววตาพี่ปลาตอนก่อนที่จะคุยเรื่องบทบาทของความเป็นแม่เนี่ยเราคุยกันเรื่องร้านอาหารเนาะเรื่องการทำธุรกิจทำยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างก็ตอบเล่าแบบสนุกสนานแต่ตอนที่เล่าถึงเรื่องแบบบทบาทของการเป็นแม่ แล้วก็การเป็นคนธรรมดาคนนึงอะค่ะที่จะต้องดูแลลูกสาวแล้วก็ดูแลกิจการทำงานไปด้วยเนี่ย ลี่รู้สึกว่าแววตาพี่ปลาแบบเปลี่ยนไปเลยคือเป็นคนที่มีความสุขแล้วก็ happy อะค่ะอันนี้เป็น inspiration อย่างหนึ่งของตัวลี่เองเลยอะที่ลี่รู้สึกว่า จริงๆเราก็สามารถแบบ มีความสุขได้แล้วก็ทำงานหลายๆอย่างได้ไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ อย่างมีความสุขดูแลทุกคน รอบๆตัวไปด้วยได้ในเวลาเดียวกันนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นสัมภาษณ์ที่ inspire ที่สุดสำหรับตัวลี่เองนะคะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะตรงใจกับคุณผู้ฟังหรือเปล่านะคะยังไงก็สามารถแชร์ความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะอยากจะฟังความคิดเห็นของคุณผู้ฟังทุกคนเหมือนกันว่ามีสัมภาษณ์ไหนบ้างที่คุณผู้ฟังรู้สึกประทับใจที่สุด inspire ที่สุด คิดถึงที่สุดหรือว่าอาจจะอยากฟังซ้ำอีกอยากให้คุยกับใครเพิ่มอีกไหมอะไรเงี้ยนะคะสามารถส่งความคิดเห็นของคุณเข้ามาได้หรือว่าจะคอมเมนต์ก็ได้นะคะยังอยากฟัง feedback ของทุกคนอยู่เสมอเลยค่ะก็ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวเราเดินทางมากันครบ1ปีเต็มแล้วค่ะคุณผู้ฟังไม่น่าเชื่อเลยตัวเองก็ยังแบบหยิกเนื้อตัวเองอยู่นะคะว่านี่เราจัดรายการนี้มา1ปี เป็น1ปีที่ ลี่คิดว่าเป็น1ปีที่มีความสุขแล้วก็ เราค้นพบเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้พูดคุยกับคนใหม่ๆได้เรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆอยู่เสมอนะคะแล้วก็หวังว่า เรื่องราวต่างๆเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังนะคะแล้วก็หวังว่าเราจะเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ไปพร้อมๆกันนะคะคุณผู้ฟัง สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอบคุณคุณผู้ฟังนะคะที่ ร่วมเดินทางมากับเราพวกเราทุกคนในรายการนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกข้อความทุกยอดวิวทุกยอดไลค์ทุกยอดที่เข้าไปกดฟังเลยค่ะก็อยากจะบอกว่ามันแบบมันมีความหมายมัน meaningful มากคุณผู้ฟังในการที่เราทำอะไรสักอย่างออกไปแล้วก็เราได้เห็นว่า มีคนมองเห็นเราอยู่นะมันมีความหมายจริงๆค่ะก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ฝากติดตามรายการ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวได้ใน EP ต่อไปด้วยนะคะเรามาดูกันว่าเชอรี่จะเอาเรื่องอะไรมาเล่าหรือว่าเชอรี่จะสัมภาษณ์ใครค่ะก็ติดตามรายการ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวได้ทุกวันพฤหัสบดีจากทุกช่องทางของ Salmon Podcast และ Capital นะคะสำหรับวันนี้ Bon Appétit ค่ะ